สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะครูเก่งก็มาเอ่อไงอะร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อยากเชิญชวนผู้ที่ใจดีนะคะ ร่วมบุญนะคะ ซื้อทีวีใหม่นะคะ ทำไมถึงต้องซื้อนะคะ เดี๋ยวดูค่ะนะคะ มันมันคือแย่มากเลยอ่ะ จะเปิดเทอมอยู่แล้วกับทีวีเป็นอย่างนี้อีกนะคะ เครียดเลยนะคะ ทีวีก็เป็นสื่อทางเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกๆของเอ่อโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสงและลูกๆของครูเก่ง และเป็นเยาวชนในอนาคตของชาติประเทศไทยนั้นนะคะ คือสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้นะคะ ถ้าเรามีสื่อทางเทคโนโลยีที่ดี อย่างเช่นเทคโนโลยีทีวีเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญ เห็นไหมคะ ทีวีหายไปครึ่งจอ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงก่อนปิดเทอมนะคะ ก็เป็นเป็นมาแล้วอะค่ะ แต่ว่าเป็นไม่เยอะนะคะ ตอนนี้พอปิดเทอมปุ๊บอะเขาก็เริ่มเป็นเลยนะคะ คือครูเก่งก็ขอวิงวอนผู้มีจิตใจเมตตานะคะ มาร่วมทำบุญกัน อ่า ซื้อสมาร์ททีวีนะคะ จะขนาดไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ผู้ใหญ่กำลัง แล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีที่ศรัทธาเลยนะคะ อ่า คุณครูคุณครูคุณครูก็ไม่เรียกร้องอะไรนะคะ ก็คือว่าขอความเมตตาและก็อนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ช่วยเหลือโรงเรียนเล็กๆ ขนาดเล็กนะคะ มีนักเรียนอยู่ร้อยแปดคนนะคะ ก็มาทำบุญกันนะคะ นี่ค่ะ มันไม่ใช้มันใช้ไม่ได้เลยอะค่ะ นะคะ ภาพก็ออกมาครึ่งทีวีครึ่งจอนะคะ ก็พยายาม พยายามทำมันก็ไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมคะ มันเป็นครึ่งจอ จะเอาไปซ่อมเนี่ยก็คงไม่คุ้มกับค่าซ่อมนะคะ วิงวอนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ มาร่วมกันทำบุญนะคะ ใครเห็นโพสต์นี้แล้วนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือเป็นสะพานบุญบอกต่อได้นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ